ด้วยความที่ n8n ไม่สามารถทำ Credential TikTok ให้เราได้ เนื่องจากความพิสดารของ TikTok เราจึงต้องหาวิธีอื่นกัน เช่นการเปิดเซิร์ฟเวอร์เอง หรือจะเป็นอีกไอเดียหนึ่งที่อยู่ดีๆก็ผุดขึ้นมาของผมก็คือ กลับไปใช้ Post-it ในการทำ Credential ให้เรา เพราะจริงๆแล้ว Post-it ก็สามารถทำตัวเป็นตัวกลางในการทำ Credential เก็บไว้ให้เราได้ ไหนๆก็เคยอ่านมาก่อนหน้านี้แล้วด้วย ก็เลยลองกลับมาคุยกับมันอีกสักครั้งดู ผมก็เลยพยายามเปิด Post-it ในเครื่องตัวเองให้สำเร็จขึ้นมา จนสามารถเปิดขึ้นมาเป็นหน้าวางแผนตารางคอนเทนต์ได้ประมาณนี้ แล้วก็กดเชื่อมต่อ TikTok ได้แล้วด้วยตามแผนเลย หรือจะเชื่อมันสร้าง Credential ให้เราได้จริง ผมก็เลยไม่รอช้า ลองใช้เขาตั้งเวลาดู ซึ่งตรงนี้มันสามารถใส่ข้อความแล้วก็ตั้งเวลาแล้วก็โพสต์ได้เลยนะครับผม มาและโลกนี้เริ่มสดใสขึ้นดูดีขึ้น แต่ทว่าพอตั้งเวลาไปแล้วลองกดโพสต์แล้วด้วยมันไม่ไปที่ TikTok ไม่เข้าใจว่าทำไม หลังจากงมไปพักใหญ่นะครับผม ก็ลองสังเกตทางด้านขวาบนเห็นว่ามันมี noti บางอย่างเด้งอยู่ใน Post-it เขาบอกว่ามี Error เกิดขึ้นในขณะที่พยายามโพสต์ไปที่ TikTok แอปของเราไม่ได้รับอนุญาตในการโพสต์กรุณาติดต่อ อันเนี้ยคาใจมากนะผม มันอาจจะเป็นที่เราใช้แอป ไอ ดี กับ Secret จาก Sandbox TikTok ก็เป็นได้ เพราะอย่างที่บอกว่า Sandbox เนี่ยมันมีโน้ตสั้นๆที่วันก่อนเห็นอยู่ ก็คือเราทำได้แค่ draft content ไว้ไม่สามารถโพสต์ได้นะผม ผมกำลังเดาว่ามันเป็นที่เรื่องนี้หรือเปล่านะ ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนี้ แต่ก็คือ Post-it ยังช่วยเราไม่สำเร็จนะผมต้องหาท่าใหม่กันต่อไป ก็อาจจะต้องเป็นท่าเปิดเซิร์ฟเองจริงๆ ไว้มาลุยกันต่อคราวหน้าละกัน ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจรอกันไว้ได้เลยเนอะ